สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับผม มื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็สิพามาอัปเดตงานนะครับ เหมือนเดิมครับผม อัปเดตงานเหมือนเดิมนะครับ อัปเดตงานเพนียดคอนบนเนาะครับก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิไปส่งงาน ห้าใบนะครับผม เพนียดคอนบนห้าหลังนะครับ นี่นะครับ เป็นระบบไกปืนทั้งหมดเลยครับผม มีอีกหลังหนึ่งนะครับ ยังบ่ทันได้ใส่คอนลูกค้ามารับเองเนาะครับ หลังนั้น นี่นะครับ ส่วนราคานะครับเพนียดคอนบนก็หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ครับ เป็นเพนียดคอนบนระบบไกปืนนะครับ อันนี้ก็หลังน้อยนะครับ หลังนี้หลังใส่เจ้าของเองนะครับ ตัวนี้ กำลังว่าสิเฮ็ด จั่งซี้นะครับนี่ งานก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นกลมลองเฮ็ดกลมเบิ่งนะครับ เป็นระบบไกปืนเหมือนเดิมครับผม กลมๆนะครับ ขนาดหัวส่ำโป้มือนะครับบ่ฮอดโป้มือดีพร้อมนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นรุ่นแบบเก่าอยู่เนาะครับ วันนี้ก็สิส่งงานนะครับ เดี๋ยวนี้ได้ ได้แล่นไปส่งจักราชเนาะครับ ค่าส่งจักราชก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ อยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบบาทเนาะครับ ต่อใบ นะครับ นี่มื้อนี้ก็สิแล่นไปจักราชนะครับ เตรียมของเตรียมงานกำลังสิออกไปนี่นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปอัปเดตให้อาจารย์ทุกท่านเบิ่งนำกันเนาะครับ บ่ได้ลงคลิปมา อาทิตย์กว่าแล้วเนาะครับ งานกงก็เหลาไม้ไผ่ไว้แล้วเนาะครับ กำลังสิขึ้นให้เพิ่น งานกงก็สิมารับพร้อมกันกับงานเพนียดคอนบนหลังหนึ่งเนาะครับ กงสามใบนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ว่าติดต่อมาไว้ก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็มีงานเพนียด อีกหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็งานกงอีกสามใบสี่ใบนะครับ กำลังเริ่มเคลียร์งานนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปหาหว่านแหอีก <laughs> นี่แหละครับคอนบนระบบไกปืนนะครับ อ๋อ ลืมไปนะครับ กาวยังบ่ทันออก นี่นะครับ ความไวนะครับผม ไวนะครับ เรียงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เตาะ เตาะนี่แม่นลั่นเลยนะครับ นี่นะครับผม คลิปก็สิเป็นคลิปบ่ยาวเนาะครับจักสิถ่ายจั่งใดให้เบิ่งเนาะครับก็มาอัปเดตส่ำนี้ล่ะครับให้เบิ่งพอเบิ่งไปนำกันมุมมื้อนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องพ่อลูกพาเพลินนำแหน่เด้อครับ อาจารย์ท่านใดสนใจติดต่องานเพนียดก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม นะครับ ช่างแพรนะครับผม มื้อนี้เดี๋ยวออกไปส่งของก่อนแล้วครับ สวยแล้วเนาะครับ เดี๋ยวจั่งใดมีงานจั่งใดที่อัปเดตให้เบิ่งนำกันอีกเที่ยนะครับผม